สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็ การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวกุมภ์ ชาวธาตุลมนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่3 มีนาคมถึง 10 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้แจงจะไม่ได้เล่าให้ฟังเป็น love trick อะไรต่างๆแล้วนะ แจงอัพเป็นคลิปต่างหาก ถ้าใครสนใจก็ตามฟังได้นะคะ มันได้ ดูทีเดียว เพราะว่าสมัยก่อนก็จะ อัด ราศี ธาตุนี้ตึงหนึ่งแล้วก็ธาตุอื่นอีกตึงหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็รวมกันไว้เลยแล้วกันนะคะ3ถึง10 มีนาคม <laughs> ค้างอยู่เนี่ยนึกอยู่ว่าวันเดือนไหนนะ ลืม นะคะ ก็เริ่มที่ชาวกุมภ์ก่อนนะคะ วันช่วงวันเกิดเวลาเกิดเนี่ยแจงเขาเรียกว่าวันเกิดเนี่ยแจงใส่เอาไว้ใต้คลิปนะคะ ลองดูชาวกุมภ์ก็ 22 มกราคมถึง 21 กุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้อาจจะมีคนธาตุ ไฟเข้ามาเกี่ยวข้องมีลมด้วยหรือเปล่านะคะ ตรงนี้หรือว่าตัวคุณอาจจะเป็นจังหวะที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์เป็นพิเศษเลยนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ธาตุไฟชัดมากๆเลย มามาไปไปให้ความสนใจแล้วก็ห่างหายไปได้ มีโอกาสมีคนใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ past life ก็มานะคะ BJ เป็นลักษณะของการได้เจอคนที่เอ้ยเคยเจอกันมาก่อนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเวลาดูดวงดาวเนี่ย คนที่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ย มันมีหลายรูปแบบมาก บางทีเป็นแม่ลูกพ่อลูกเป็นแฟน เป็นคู่รัก คู่เซ็กส์กันมาก่อน แต่อาจจะไม่ถึงกับเป็นคู่ที่เป็นคู่ได้แต่งงานจริงๆ มันต้องระบุเจาะจงไปแต่ละคนทำนองนี้นะคะ ตรงนี้ The Empress เกิดขึ้นก็ตั้งครรภ์ได้ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสได้เจอใครที่เข้ามา แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้ใช่ ถูกใจ ถูกชะตา ตัวคุณจังว่าน่าจะเป็นจังหวะลังเล เครียด แล้วไม่ถึงกับเครียด แต่ว่า เหมือนกับคิดมากอะในความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้นะคะ มองว่ามีคนเข้ามาเยอะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะ แต่ก็ยังไงก็มีคนเข้ามา อาจจะมาในรูปแบบของการทำงานก็ได้ หรือว่าการเดินทางการต่างประเทศ หรือว่าคนต่างชาติเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เด็กกว่าโตกว่าตรงนี้เข้ามาในความสัมพันธ์ได้ เมษสิงห์ธนูลมก็ได้เหมือนกันเมถุนตุลกุม แต่ว่า จะเห็นว่าคนธาตุไฟค่อนข้างจะเยอะนะ หรือว่าบางทีคุณดูลักษณะเขาก็ได้ ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างจะดูมีเสน่ห์ตลกโปกฮาหรือว่ามีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงใจร้อนนะคะ ถ้าเป็นธาตุลมก็ค่อนข้างจะพูดตรงๆผงผางนะคะ ฉลาดหัวไวนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ความรัก reconciliation นะคะ ก็ someone from your past is returning to your life นะคะ ก็เป็นไปได้ที่คนที่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ย เขาจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นชาติไหนไม่รู้นะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาได้นะคะ ทีนี้ถ้าถามในเรื่องของ คนโสดนะ บอกไปแล้วว่ามีโอกาสมีคนเข้ามานะคะ เจ็ดดาบเกิดขึ้นโสดมีคนเข้ามาจริง แต่แจงมองว่าเป็นไปได้สูง อันนี้ลองดูยาวๆนิดนึง ถ้าคุณไม่ได้แบบคบหลายคน ก็จะแปลว่าคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบเฮ้ยไม่ 100% อ่ะหมายถึงว่า มีแฟนแล้วเข้ามาจีบอย่างเงี้ยก็ไม่เอาเนาะ แล้วก็ ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ความสัมพันธ์เหมือนกับห่างๆกันหน่อย มีแฟนเหมือนไม่มีเหงาๆเศร้าๆห่างๆแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะ อาจจะเพราะว่าต่างคนต่างทำงานมากเป็นพิเศษก็ได้นะคะ มันเหมือนกับมีคนที่แบบเนี่ยหันหน้าออกหันแบบ หันหน้าออกอะไม่ได้ ให้ความสนใจขนาดนั้นในช่วงเวลานี้นะคะแป๊บหนึ่งนะ โอเค ลองดูไปยาวๆ อย่าเพิ่งไปโวยวายอะไรนะ บางทีเขาอาจจะหายไปเพราะว่าเขาต้องทำงานเยอะก็ได้ ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะ ตรงนี้5ถ้วยเกิดขึ้น มันเหมือนมีความผิดหวังเสียใจ ความคาดหวัง หรือว่าความเสียใจจากคู่รัก จากความเป็นครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ อันนี้แต่ต้องบอกก่อนคนที่มีครอบครัวเนี่ย ถ้าตั้งครรภ์มีบุตรก็มีโอกาสอยู่นะ ใจเย็นๆนิดนึง เป็นคู่เป็นบุตรที่แบบเคยตามกันมา พูดแบบนี้นะ ชายรักชายนะคะ คนที่รอคอยคำตอบ รอคอยการตัดสินใจ อะไรบางอย่าง จะเป็นตัวคุณต้องตัดสินใจหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้เหมือนกับ <coughs> มันต้องให้คำตอบในช่วงเวลานี้ บางทีเขาอาจจะเฮ้ยจะเอาไงคบหรือเปล่าหรือไม่คบอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นหญิงรักหญิงก็ธาตุไฟก็มานะคะ เมษสิงห์ธนูหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์เจ้าชู้มากๆเลยนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ โอเค อันนี้เป็นภาพรวมของชาว กุมใน วันที่ 3 ถึง 10 มีนาคมนะคะ กุมแล้วก็มาต่อที่ตุลค่ะ ชาวตุลเป็นไงบ้าง สับไพ่นิดหนึ่ง เดี๋ยวแจงขอเปลี่ยนไพ่สำหรับดีกว่า Oops sorry จะชอบบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องเชื่อเนาะก็คือต้องบอกว่า อนาคตก็เป็นผลมาจากปัจจุบันใช่ไหม ถ้าอยากจะทำให้อนาคตมันดีๆเราก็ทำสิ่งนี้ให้มันดีแต่นิยามคำว่าดีของแต่ละคนเนี่ย มันต้องดีแบบมีสติเนอะไหมไม่ใช่เป็นการเฮ้ยคนนี้เราทุ่มเท แล้วทำไมไม่ได้กลับมาแบบเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันต้อง ทุ่มเทแบบมีสติในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะชาวตุลตรงนี้เป็นไงบ้างโอกาสคนใหม่ๆเข้ามานะคะการมั่นหมายการ เริ่มต้นความสัมพันธ์การรอคอยนะคะคนจากแดนไกลนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้บางคนอาจจะเป็นลักษณะมามาไปไปนะคะหรือว่าการได้เจอแบบฉับพลันกระทันหันได้เจอเด็กก็ได้นะคะหรือว่าคนในรูปแบบโรงพยาบาลความตายกฎหมายทนายนะคะ กู้ภัยกู้ชีพทหารตำรวจแบบนี้ก็ได้อะตรงนี้ The Empress เกิดขึ้นนะคะตามกันมาถึงว่าปรับสับไพ่เปลี่ยนไพ่แล้วนะเห็นอยู่นะก็ตามมา มีโอกาสในการตั้งครรภ์เริ่มต้นอะไรบางอย่างได้ตรงนี้บางคนเนี่ยสามดาบเกิดขึ้นอกหักเสียใจนะคะยังอยากรอคอยยังอยากให้อภัยหรือบางคนเนี่ยเสียใจก็รู้แต่ว่าก็ยังรอคอยเขาอยู่แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะต้องบอกว่า คือเหมือนกับคุณเสียใจอ่ะคุณยังแบบมีความหวังอ่ะ ในใจลึกๆอ่ะว่าเฮ้ยมันน่าจะได้สิมันจะอีกนิดนึงมันน่าจะได้สิเขาน่าจะให้อภัยหรือว่าเราน่าจะให้อภัยเขาได้น่าจะเป็นการกลับมาคบกันได้สิทำนองนี้นะบางคนคิดแบบนี้อยู่นะคะลึกๆในใจนะแต่จะบอกว่าโอเคละจริงๆอยากให้เปิดใจเพราะว่าจริงๆไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการจบแบบสมบูรณ์แบบ completion เนาะแล้วก็บางคนที่แบบมาไปไปเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะ บอกไปแล้วว่าวิธีการ handle คนที่มามาไปไปอยากให้คุณตั้งไทม์ไลน์ตั้งขีดเวลาเอาไว้ให้มันชัดเจนนะคะถ้าคุณรักตัวเองชัดเจนตัวเองมากพอเนี่ยบางทีมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดมากขึ้นนะคะ Unrequited love นะคะ There is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going นะคะก็คือบางทีอ่ะเขาบอกว่า มันไม่ดึงดูดกันคนเรา มันห้ามกันไม่ได้อะบางทีไม่ใช่ว่าคุณไม่สวยไม่หล่ออะไรแต่ว่าบางทีมันเคมีไม่ตรงกันหรือว่าเห็นแล้วไม่ spark แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน เคยไปแบบไปกับเพื่อนเนาะคือมันจะมีบางคนอะนึกออกไหมบางคนเห็นแล้วไอ้คนนี้เขินอะ กับคนนึงแบบเอ้ยหล่อมากใครก็พูดว่าหล่อเนี่ยเราเฉยๆมากเลยแต่ว่าบางคนเนี่ย ดูเหมือนโจรเราเขินนึกออกไหมแบบเนี้ยก็มีเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าบางคนมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอ่ะมันอยู่ที่แรงดึงดูดหรือว่าเคมีอะไรจะตรงกันหรือเปล่าเนี่ยก็ว่าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยนะคะ ถ้าถามตรงนี้คนโสดโสดเลยอ่ะก็มีโอกาสมีคนใหม่เข้ามานะคะธาตุดินธาตุไฟนะคะต่างชาติต่างภาษาทำงานตามในเครื่องแบบที่บอกไปความตายหมอเภสัชกู้ภัยกู้ชีพทหารตำรวจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความตายนะคะมีโอกาสมีคนเข้ามานะคะเจอจากการเดินทางนะคะต่างประเทศตรงนี้มีโอกาสนะThe Empress เกิดขึ้นมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อ่ะเข้าขึ้นซ้ำอ่ะ เข้าใจว่าเปิดใจนิดนึงเนาะลองดูลองดูอยากให้ลองดูไม่อยากให้ ปิดกั้นตัดหรืออะไรทั้งนั้น แล้วก็ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะตรงนี้ก็อาจได้เดินทางด้วยกันได้นะคะหรือจะบอกว่าต่างคนต่างมุ่งไปในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษจนแบบเฮ้ยลืมเวลาเอาใจใส่ให้กันและกันต้องพยายามเพิ่มความหวานเขาไม่เพิ่มเราต้องเพิ่มเนาะ เพิ่มเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะเว้ยทำไมไม่เห็นทำให้เราเลยอย่างเงี้ยนะคะไม่เอาอ่ะก็ คือเราทำไป อย่าคาดหวังอ่ะยิ่งคาดหวังยิ่งเสียใจแล้วก็ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะก็พัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสมีบุตรได้ค่อนข้างจะสูงนะคะตรงนี้หรือถ้าทะเลาะกันเนี่ยได้ไพ่ไฮโรเฟนเกิดขึ้นมันเป็นการกลับมาคืนดีกันอ่ะให้อภัยให้โอกาสต่างๆได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นชายรักชายนะคะระวังนิดนึง ถ้าไพ่ใบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าคนที่เข้ามาเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมจะพูดว่าบางทีมีเหตุทะเลาะกันได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นการได้เจอใครจากออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะหญิงรักหญิงตรงนี้เดอะมูนเกิดขึ้นความสัมพันธ์มันอาจจะหวานมากๆเลยนะคะแต่คุณดูไปยาวๆนิดนึงบางทีมันอาจจะมีอะไรไส้ในซ่อนอยู่อย่างเงี้ยก็ดูยาวๆนิดนึงถ้าข้อดีคือการเจอแล้วแบบเฮ้ยคนนี้ ทำให้เรารู้สึกโรแมนติกมากๆเลยแต่ว่าข้อเสียบางที ในไส้ในอ่ะบางทีมันอาจจะแบบเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่านะคะไม่ 100% กับเราหรือเปล่าแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันหรือจะพูดว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนอันนี้คือแง่ร้ายนะคะแล้วแต่นะว่าใครจะเจอหรือไม่เจออะไรยังไงหรือบางทีอาจได้ไปเดินทางในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำก็ได้เหมือนกัน ต่อมาเมถุน เมถุนหรือมิถุนนะคะใครมาดูใหม่ๆก็ไม่ต้องประหลาดใจอะไรแล้วก็ พูดอีกทีนึงว่า มันได้ทั้งสองเนาะเมถุนหรือมิถุนก็ได้คนคู่ อุ๊ปส์ อ่ะ จิบน้ำนิดนึงนะคะ ก็ เมถุนนะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนแล้วนะคะ ทำไมธาตุไฟมาหมดเลยนะของธาตุลมเราเปลี่ยนสำรับแล้ว มันมีคนเข้ามาให้คุณต้องเลือกนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการได้เจอคนที่มาจากการทำงานการเรียนก็ได้หรือเป็นลักษณะของการที่มีคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะลังเลอยู่เอายังไงดีเหมือนกับเป็นจังหวะต้องเลือกนะคะก้าวไม้เท้าเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับคุณ มีความ เขาเรียกว่ากังวลใจความสัมพันธ์เอายังไงดีกลัวมีคู่แข่งในความสัมพันธ์หรือว่ามันเป็นลักษณะของ กันคนเอาไว้อะไม่ให้คนเข้ามาในความสัมพันธ์ขนาดนั้นอะก็ได้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดเยอะๆนิดนึงนะคะบางทีพูดตรงไปตรงมากันเกินไปเนี่ยเหตุทะเลาะกันได้10ดาบเกิดขึ้นบางคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการจบความสัมพันธ์ของใครบางคนที่เขามามาไปไปอะเขามามาไปไปแล้วเขาก็เป็นแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วอะนะคะอันนี้มันเป็นการจบลงได้ตั้งยังไงดี นะคะแล้วก็ ไพ่หลักของคุณ Major Arcana ของคุณเนี่ยคือ Wheel of Fortune แจงมองว่า มันจะเปลี่ยนคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจเพิ่มมากขึ้นจังหวะนี้อยากให้ถือโอกาสสำหรับใครที่เพิ่งจบไป เปิดรับพลังงานใหม่ๆหรือว่าคนดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นจังหวะที่ต้องเลือกลังเลเอายังไงดูอยู่นะคะเป็นลักษณะของ เอายังไงดีนะคะตรงนี้มันมีคนที่แบบต้องเลือกเยอะแยะมากมายนะคะต่อจากนี้ไปนะ ถ้าที่ผ่านมามันจะเสียใจอกหักหรือว่าจบความสัมพันธ์ก็ขอให้จบไปนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ตัวคุณเองเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่ยังไม่อยากจะเปิดใจกับใคร 100% มากกว่าหรือความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามามันดีนะแต่ตัวคุณเองจังว่า ก็เครียดอะ <coughs> ก็เครียดก็กังวลใจก็ไม่ได้อยากจะแบบรับใครใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า คบนะก็คุยนะแต่ว่า กลัวว่ามันจะวน วนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> คือต้องบอกว่าอะไรที่มันจะเกิดมันก็จะเกิดนะคะปล่อยให้มันแบบคือในเรื่องความรักอะไม่อยากให้คาดหวังอะ ถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นไปแบบเนี้ยคุณทำของคุณเองให้ดีที่สุดแล้วดีที่สุดในที่นี้นะต้องแบบดีแบบมีสตินะคะ ใช้เหตุใช้ผล ให้มันถูกที่สุดอะไม่ใช่แบบโอเคไม่ใช่ว่าดีที่สุดเนี่ย คือคำว่าดีที่สุดของแต่ละคนเนี่ยนิยามมันไม่เหมือนกันเนาะ การยอมที่สุดแล้วไม่ใช่การดีที่สุดนะ การยอมการทำให้เขาทำร้ายร่างกายจิตใจหรือว่า มาไปไปไม่ให้เกียรติคุณแบบเนี้ยไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ก็ตัดก็ได้นะคะหรือ การที่ คือต้องบอกว่าทำดีที่สุดแบบมีสติ อยากให้นอกจากฟังดูดวงแล้วอยากให้ฟังแบบ Love Trick Love Coach การเหมือนเป็นใช้อะไรที่มันแบบใช้เหตุใช้ผลมากๆอะค่ะด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นแบบนั้นนะคะตรงนี้ถ้ามองจันก็มองว่าตัวคุณอะ มีโอกาสมีคนเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใจแต่ว่ายังติดยังกังวลใจกับเรื่องเก่าๆอยู่ True Love นะคะมีโอกาสได้เจอกับใครที่สุดเอ้ยคนนี้แหละใช่เราคอยมานานต้องเป็นแบบนี้สิทำนองนี้นะ คนโสดบอกว่ามีโอกาสได้เจอนะคะคนเข้ามา The Lovers นะคะ คือ พฤหัสอยู่ในเรือนตรงข้ามของคุณอะ ไปอีก จนถึงประมาณธันวาคมอะค่ะ มัน คือต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะ หรือ ถ้าจะต้องเสียใจอะอกหักเลิกกันอะแจงมองว่ามันไม่นานขนาดนั้นอะ มันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เจอใครเข้ามาแล้วแบบถูกใจใช่มากกว่ามันจะเป็นแง่บวกมากกว่าแง่ลบอะถ้าพฤหัสเข้ามาเนาะ แล้วตอนนี้ก็เข้าใจว่ามีโอกาสมีคนเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะลองดูคนที่มีคู่เนี่ย9ถ้วยเกิดขึ้นบางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ถ้าตัวคุณไม่บริหารเสน่ห์เนี่ยคู่คุณก็อาจจะเป็นแบบนั้นคืออาจจะมีคนเข้ามาให้คุณแบบคุยค่อนข้างจะเยอะหรือว่าคู่คุณก็อาจจะคุยหลายคนก็ได้ในช่วงเวลานี้นะคะระวังนิดนึงถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะบางคนอาจจะแบบช่วยกันทำงานหรือว่าต่างคนต่างแบบโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอ่ะค่อนข้างจะเยอะหรือไพ่3เหรียญบางทีอาจจะมีปัจจัยมือที่3เข้ามาอันนี้ระวังนิดนึงแต่ถ้ามันไม่ดีไม่ต้องเชื่อมากก็ได้เนาะ อาจจะเป็นลักษณะของการพากันทำงานช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะชายรักชายนะคะระวังนิดนึงอาจจะมีเหตุทะเลาะกันได้นะคะตรงนี้ความเห็นขัดแย้งกันนะคะ หญิงรักหญิงนะคะก็2เหรียญขึ้นซ้ำนะคะเป็นภาวะลังเลอยู่ตัดใจไม่ตัดใจดีหรือว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเหมือนลังเลอยู่เลือกคนไหนดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ2เหรียญก็โยนเหรียญไปโยนเหรียญมายังไม่แน่ใจว่าจะเอาคนไหนดีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือถ้าคนที่มีความลังเลเกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์น่ะแจงจะอยากจะฝากว่า ดูคนที่คุณอยู่แล้วสบายใจอ่ะไม่ใช่คนที่อยู่แล้ว เฮ้ยเวลามันชอบมันชอบมากคนนี้คูลมากนะ stay cool แบบเฮ้ยดูเขาใช้คำว่า อะไรนะเหมือนกับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอ่ะ เข้าใจว่าถ้าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนี่ยมันเหมือนกับ ขี่ roller coaster เนาะมันทำให้คุณตื่นเต้น แต่จริงๆแล้วถ้าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยคบใครที่แบบเฮ้ยอยู่แล้วเย็นอ่ะอยู่แล้วสบายใจอ่ะน่าจะดีกว่าไม่ใช่ต้องเป็นคนที่แบบ คนนี้แหละเอาคนนี้ คนที่เราไม่ต้องชอบขนาดนั้นแต่ว่าโอเคชอบระดับหนึ่งที่ทำให้อยู่แล้วสบายใจอยู่ด้วยกันได้มีความสุขหัวเราะทำให้เราหัวเราะได้ไม่ใช่แบบคนเนี้ย ทิ้งไปมันจะแบบเดี๋ยวกลับมาไหมอะไรเงี้ยแบบเนี้ยมันก็น่าจะไม่ใช่อยู่แล้วไหมนะคะ นั่นแหละอยากจะฝากเอาไว้เนาะยังไงก็ขอบคุณมากเลยถ้าใครคิดว่าคลิปแจงดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจงหน่อยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะสวัสดีค่ะ